เราถ่ายคลิปเนี่ย ถ่ายคลิปเนี่ย ลาลา ลาลาลา คิกก็คิก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เนี่ย โอเค ฮัลโหลฮัลโหล
เอาถึงไหมลูก
ฮะ
เอาถึงไหม
มาถึงแล้ว
แม่เอาให้ไหม
ไม่
ทำอะไรภูมิน ภูมินทำอะไรลูก หืม
กำลังลองที่ไอ้โป่งครับเอา
เอาได้ไหม มาแม่หยิบให้มา
ไม่ต้องเอาครับ
นาคินจะเอาถึงเหรอลูก
ผมใช้อันนี้ครับ
ใช้อะไร
อะไรหมีขึ้นครับ
ใช้หมีขึ้น
ครับ
ระวังตกนะ เหนื่อยแล้วนะคินเหนื่อยแล้วลูก เก่งจังเลย
เพื่อนนี้
เอาดึงลงมาให้น้องเล่นหน่อยเร็ว
คุณมินทนาไปก่อนนะพี่เกินไปเกิน
ให้น้องจับด้วยลูกให้น้องจับด้วย
อะไร เดี๋ยวเบล ขึ้นไปอีกแล้ว
ขี้ดื้อทั้งสอง
คนนี้
ขี้ดื้อแห้ง นาคินเนี่ยเอาแต่ใจเลยนาคินน่ะ ว่าหนารักเลยลูก เวลานาคินอยากได้อะไรนาคินไม่รอไงลูกหนูไม่รอเลยอ่ะหนูใจร้อนไง เข้าใจไหมต่อไปนี้หนูต้องรอเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับเนี่ยคือโอเคไหมรู้เรื่องไหม อย่าดึงคอเสื้อน้องสิ
1 2 3
1 2 3
ว้า
ถึงไหม แม่เดี๋ยวแม่เอาให้
ไหนคิดเอาเอง
ไม่หนูเหนื่อยแล้วลูกนอนได้แล้วมาปิดไฟแม่จะปิดไฟแล้วเร็ว
น้องมาน้อง
งั้นก็นอนเล่นเร็วๆหนูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอา อ้าว กินเลยกินละ อ้าว
ระวังตกเตียงนะ เด็กหน่อยขี้ดื้อ นาคินบ่ไปเบิ่งหมอลำอยู่บ้านดง
Oh no!
ยายเภาบ่ ครับ
Oh no, the bell!
มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยครับ
The bell!
มื้อคืนนี้พาไปเบิ่งหมอลำฝนตกห่ำก็เลยฟ้าวพาไปนอนรีสอร์ทแวะไปชัยภูมิ กลับมาถึงบุรีรัมย์อย่างปลอดภัย ภูมินมานี่ลูก
มาเอา
นี่ไม่เอาอะไรลูก นี่ไง สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาลูกโป่งขึ้นท้องฟ้านะครับเรามาดูกันนะครับ
ลูกโป่งขึ้นบนฟ้า
ครับเรามาดูกันนะครับป้าคุณไม่จะจับได้หรือเปล่า อ้าว
ภูมินทำอะไรน่ะ
บ้าอ้าวมันขาด
อะไรขาด
อันสาย
อ่ะภูมินสวัสดีครับก่อนลูกนะอุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวยๆสวยๆกว่านี้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆเร็ว
One
one
A
A
A
บอกแต่ภาษาอังกฤษนั่นแหละ
B Blue B Blue Blue Blue
เหมือนมีลูกฝาแฝดเลยน่ารัก
Blue Ma Blue
ไปไหนเขาก็บอกว่าฝาแฝด
Blue Ma Blue
พี่พัด
Ada
ไปเดินห้างนี่เขาบอกว่าลูกแฝดเหรอคะ
Ada
บอกว่าไม่ใช่ลูกแฝดค่ะ
Kuna.
แต่คนละสีผิวค่ะ <laughs> แฝดพี่แฝดน้องค่ะ แฝดน้องผิวจะขาวหน่อยค่ะ
แต่พี่ทำดักเขา
จ้าเอ๋ แฝดพี่ขาวไหม ขาวไหม
ขอไหม
ขาวไหมภูมิน ไหนใครขาวกว่า วายนาคินยกมือ อุ้ย เฮ้ย
อัปตักดู
อะไร
อันบดู
ฮะ เอาไม่ถึง
อันที่ถึง
เอาไม่ถึง
What?
หืมโอ้ให้แม่จับให้
อาจารย์
จับ จับถึงไหม
ให้
ป่ามักภูมินสวัสดีครับภูมินมาสวัสดีป้านงหน่อยแล้วลูก
จะใส่ป้านงเลย
โอ้ยตดใส่ป้านงเลย
อาชา
นิสัยพอดีมาตดใส่แม่ตีดังกันนะ
ฟันตัว
ภูมินวันนี้ก่อนอ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนอ่ะสวัสดีครับให้แม่ก่อนเร็ว bye bye เร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว อ้าวห่วงเหรนบ่เฮ็ดจำ
ว้าว
นาคิน ฟ้าแฝดไปไสครับผู้มิน นาคินบ่ฟ้าแฝดนาคินอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับสวยๆกัน สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีขึ้นสูงเถอะลูกละอ่ะจุ๊บๆด้วยจุ๊บๆด้วย
ผม
ใครตด
ต่อจาก
นาคินตดแน่ๆเลยลักษณะอย่างนี้เนี่ย ใช่ไหม อีนิสัยไม่ดีตดใส่ห้องแอร์เหม็น อย่าพากันลื้อเสือเอาเสือลง ผู้เมียนยาลื้อเสือ เรียนคีโผเจ้าของขนาด บายบายสิ ไหนใครจะนอนบนเตียงกับแม่ ใครจะนอนบนเตียงกับแม่
หนู
หนูไหนคนไหนหนูนาคินพูดสิ
นักคิด
อย่าทำน้องทำหนูก็ทำนิสัยไม่ดีปิดไว้
นะ
ไหน เอาไม่ถึงใช่ไหม โอ้ยสื่อลูกโป่งสวรรค์ไหนอันตัวการ์ตูนอีกอะไร เอ้า อย่าดึงนะเดี๋ยวบาดมือนะเดี๋ยวบาดมือกัน น่ะเห็นไหม มันเป็นเชือกนะลูกมันบาดมือนะ
มันเอาไปขึ้นเลย ไม่น้องมันขึ้นอีกแล้วให้ขึ้นเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย จุ๊บเร็ว จะไปไหน
เอาไปได้
พอแล้วป้าปิดไฟนอนปะ
ไม่เอา
ไม่เอายังไงลูกมันดึกแล้ว
ไม่เอา
ไหนใครจะไปเที่ยวล่องแพกับแม่จังหวัดกาญ ไหนใครจะไปเล่นล่องแพกับแม่จังหวัดกาญ หนู วันที่12ขึ้นกรุงเทพครับวันที่13เราเที่ยวกาญจนบุรีกันครับ13 14เราจะอยู่บนแพ ถามป้านงสิป้านงไปไหม
ป้านงไปไหม
พูดดีๆสิ เนี่ยนาคินเอาแต่ใจรู้ไหม นาคินต้องรู้จักรอเข้าใจไหมอย่าเล่นน้ำลายอย่าเล่นน้ำลายตีปาก ผู้มีนี่กับจังอีหยังลือแต่เสือเลย อะไรลูก บอบอกไว้ป้านงบอกว่าบอบอกป้านงสิไปน้ำบอนอนาคินอยากให้ป้านงไปนาคินบอกว่าคิดถึงป้านงที่สุด นาคินบอกว่าป้านงพูดเพราะกับนาคิน แม่นกชอบดุนาคินส่วนแม่ดอนพูดไม่เพราะ <laughs> นาคินบอกว่าป้านงเว่ามวนที่สุด ปานจับปู ใส่กระด้ง แมนคักอิลิ ดื้อแห้ง
มันต้องเก็บฟิล์มให้ผู้มีเนี่ย
มันอันนี้ลูกมันเสียแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้มันแตกเห็นบอจอมันแตก
ของผู้ใดนี่
นาคินโยนไงนาคินแม่บอกจากเธอแล้วของอ่ะเดี๋ยวฟังแม่พูดก่อนไม่ใช่ไม่เอา
นะ
แม่ปิดไฟนะ
นะไม่ต้องแกะฟิล์มให้หน่อย
แกะแล้วเดี๋ยวให้แม่พูดก่อนนาคินต้องรู้จักรอเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับครับสิ
ครับ
แม่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้เข้าใจไหม
พี่น้องแกะฟิล์มให้หน่อยครับ
มันไม่มีฟิล์มแม่แกะออกแล้วไม่ต้องไปเล่นกระจกมันจะบาดมือ
ทำไมเรา
ดูภูมินทำอะไรเดี๋ยวไปดูภูมินซิมันทำอะไรน่ะ ภูมินทำอะไรลูก อย่าพากันเลือเสือ โอ๊ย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  อย่าไปตีพุ่งเจ้าของ น่ากิน ตีแล้วก็เจ็บแล้วก็ห้อง
อยากเอาลูกบอล
บ่เหตุลูกนิสัยแบบนี้เขาเรียกว่าเด็กปัญญาอ่อนนะลูก นาคินต้องพูดสิ
น้องให้หน่อยครับ
เออแค่นั้นแหละนาคินน่ะแม่นกเอาให้หน่อยครับนาคินต้องพูดไม่ใช่อื้ออื้ออื้อพูดได้แล้วยังทำตัวนี่อีก
เราจะขึ้นตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นตรงนี้ ภูมิ
อย่าทำกันนะ ไปอีกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่หยิบให้ อย่าดึงนะอย่าดึงแขนกันนะเดี๋ยวเชือกบาดมือ เดี๋ยวก่อนทุกคนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว ของเล่นลูกโป่ง ยาโป่ง
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ลูกโป่งครับ อย่าดึงนะอย่าดึงเดี๋ยวบาดมือกันไม่เอาไม่ดึงนะคีนไม่ดึงน้อง ภูมินแม่บอกว่าอย่าดึงน้อง
อาเบอร์ดิเกอร์ดึง
น่ะเห็นไหมมือน้องเนี่ย ตกเตียงตกเตียง ว่าแม่นแฝด แม่อันนั้นพูดไปทางไหนเขาก็ว่าแฝดค่ะแต่งตัวให้คือกัน ฟ้าแฝด ห่างกัน2 ปีเกือบ2 ปี ปีกว่าๆเกือบ2 ปี อะไรลูก
ดูเพื่อนๆดูข้างบนสิครับ เอาโทรศัพท์ดูให้ดูหน่อย
ดูนี่มาช่วงนี้บนที่นี่มา
ไปกันเด้
นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้
ตกเตียงลูกเดี๋ยวตกเตียง
เวิร์กเดนเปล่า เราจะเรา We are the best
The Bill on the bus ลองสิ อ่ะไปแล้วไปแล้วสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตู้ที่ดูนะคะอย่าไปทำ
ไม่เอาสวัสดีครับดีๆเร็วๆอ่ะภูมิสวัสดีครับสวยๆก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆเอาใหม่เอาใหม่ไม่ห่วงเล่น <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอาตุ๊กตาไปบ้างมาอย่างนั้นน่ะ ภูมินร้องเพลงให้ฟังหน่อย เฮาเขียดแห้งมือนี่คุณนกมาเจอแบบนี้
พัดใหม่
หายเขียดเลยเป็นอย่างน้อคือเขียดเนาะ
พัดใหม่นะคะพัดใหม่นะคะ
บอลลูนลูกโป่ง
ใหม่นะคะ
ร้องเพลงสากลให้ฟังหน่อย Here I how do you do เร็ว ติดหรือฟิงเร็ว Here I am how do you do มานี่มาร้องเพลง
Are you? L U.
อ่ะเล่นอะไร นั่น พอเลย รีวิว รีวิวตูดพะนะ <laughs> นาคินนี่นิสัยบดีได้พาน้องเฮ็ดเด้ หนูเป็นพี่นะลูก หนูต้องรู้จักทำให้พี่น้องเห็นสิ ไม่ใช่ทำให้น้องน้องเป็นตัวอย่าง เนี่ยเห็นไหมภูมินเขาสวัสดีครับอย่างสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมเห็นน้องทำไหม จะรื้อเสื้อทำไมลูก
เขาตัวไง
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่างไป CF กระโปรงกระเป๋ามีตำหนิเลยไป CF เพิ่ม <laughs> ในราคาลดสรุปได้กระเป๋า3ใบ เงินกินข้าวกับบอมี <laughs> กะยังสั่นละ กะยังว่า CF มาบ่มีเงินน่ะอย่าไป CF แม่ข่าวออนไลน์ด่าเด้ <laughs> ไปละเด้อ สวัสดีค่ะ